สวัสดีจ้าพี่น้อง สาวกาฬสินธุ์คนไกลบ้าน มื้อนี้เข้าป่าเลาะบ้านนี่ล่ะค่ะนี่ เนาะค่ะ ยุงหันหลาย เข้าป่าหาเบิ่งเลาะเบิ่งเห็ดเผิ่งขาลายเนาะจ้ะพี่น้อง มันออกไปซั่นเด้ มันคือเอาแท้ พ้อเห็ดปวกขาลาย แต่ว่ามันดอกขาวนะจ๊ะ เพราะว่ามันอยู่ใต้อุ้มไม้ โอ้ย พี่ค่ะพี่น้อง ย่างอวบเลยค่ะ เนาะค่ะ เดี๋ยวเราไปตัดขาทีเดียว ยุงหลายหม่องนี้ พี่น้อง สาวกาฬสินธุ์เหลียวไปเห็นเห็ดหมวกส้มขึ้นเต็มเลยจ้า มีแต่พ้อน่ารักน่ารัก โอ้ย นี่ค่ะ เอาค่ะ เอา นี่เนาะค่ะ มึงเนี่ย เอ้ย มาแล้ว มาแล้ว เห็ดเฮา นี่ค่ะ อึด โอ้ย เดี๋ยวเด้อค่ะ แป๊บนึง พี่น้อง ว่างหันลืมกด นี่เห็นปะ ดอกแรกจ้ะ นี่ ตัดขาออกนำกันค่ะ เห็ดหมวกส้มเนาะค่ะ นี่ดอกสอง ดอกสาม ดอกสาม นี่ค่ะ อุ้ย พี่เห็นปะ อีกสองดอก เอาไว้ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เอาไว้ก่อนค่ะ มันยังน้อยอยู่ พี่นะเห็นปะ โอ้ย มาถืกยามคัก สาวกาฬสินธุ์ว่าสิมาเก็บบลูเบอร์รี่ เอาคุมาตั้งสองอันพุ้นน่ะ ป๊าด ดอกน้อยบักหลายพี่น้อง โอ้ย อ่ะ เอาไว้ให้เราเกิดอีก นี่ค่ะ นี่ นี่ อีกดอกหนึ่ง เห็นบ่ นี่ อุ้ย กำลังขึ้นพุ้นน่ะ โอ้ย พี่ดอกน้อย เอาไว้ก่อนนะจ๊ะ ดอกน้อย กำลังออกค่ะพี่น้อง เห็ดส้ม เห็ดไอ้ขาลายหมวกส้ม อันนี้สองดอกจ้ะนี่ เห็นบ่ นี่ นะ อุ้ย อุ้ย หลายดอกอยู่พุ้นน่ะ ดอกน้อย หล่นออกแล้วก็มี นี่ สาวกาฬสินธุ์เห็นอีกอยู่บางหันเดี๋ยว นี่จ้า พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ นี่ค่ะ เห็นบ่ โอ้ย มีแต่ดอกอวบๆ พุ้นนะ นี่จ้ะ ไปหาไปตัดขาหม่องใหม่ หม่องนี้ยุงหลายหก ไปเห็นอีกแล้วจ้ะ ขา เอ้ย ดอกสีส้มๆ นี่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ ดอกนี้สงสัยจะเฒ่าแล้วเนาะค่ะ สงสัยจะเอาไม่ได้แล้ว โอ้ย โอ้ เฒ่าแล้วบ่เอาดอกค่ะ เก็บมันเหยียบเล่าวังหัน พุ้นน่ะ ไข่บักใหญ่ ตัดขาก่อน โอ้ย ต้นไม้ก็ได้ ตัดขาก่อนพี่น้องจ๋า พุ้นน่ะ ไข่บักใหญ่ โอ้ มีแต่ไข่ใหญ่ๆ แถวนี้หัวตะออกค่ะพี่น้องค่ะ ที่ โอ้ พุ้นน่ะ นี่ ตัดขาก่อนจ้ะ ขาใหม่ๆ เลย บ่ทันมีหนอนเนาะค่ะ สาวกาฬสินธุ์นั่น ตัดขาซุมนี้นำก่อนนี่ ดอกแรกที่เฮาได้เนาะค่ะ โอ้ ดอกนี้อยากมีหนอนแล้วพี่น้อง โอ้ย บ่ได้ดอก ดอกนี้ ปล่อยไปซะ นี่ นี่จ้ะ ป๊าด ต้มน้ำถิ่มเนาะค่ะพี่น้อง ดอกงามๆ นี่สิเอาอยู่นี่ นี่ค่ะ นี่ซุมหนึ่ง ปล่อยไป นี่ค่ะ ที่เฮาได้ว่างหัน ไปต่อจ้า พี่น้อง พ้ออีกแล้วจ้ะ อุ้ย สวยๆ เลยค่ะ สวยๆ เลยค่ะ นี่ นี่ เห็ดผึ้งขาลายดอกส้ม เนี่ย คนเก็บดีๆ ดอกแบบนี้เนาะค่ะ อุ้ย ดอกน้อย เอาไปนำก่อน สงสารเรา นี่ค่ะ นี่ ซุมหนึ่งเดี๋ยว มีอีกค่ะ มีอีก พี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดดอกค่ะ ตัดขาไปนำเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ ซุมนี้บานแล้ว นี่ค่ะ โอ้ อันนี้เสี้ยนดินกิน นี่ค่ะ นี่ อันนี้อ่อนๆ ค่ะ เอาไปเลย อันนี้เน่าแล้ว โอ้ย นี่ค่ะ ขาอ่อนๆ เอาไปเลยค่ะ นี่ ขาใหม่ๆ อยู่ นี่ค่ะ โอ้ อันนี้ดอกได้กะ ดอกบ่ได้การค่ะ เอาดอกถิ่ม โอ้ ขาก็มีแนวกินแล้วค่ะพี่น้อง เออ อันนี้ได้อยู่ค่ะ แต่ว่าดอกบ่ได้ ดอกถิ่ม ว้าย มีแนวกินแล้วเหมือนกัน นี่ งามๆ เลยเนาะค่ะ นี่ เห็นปะ สองดอกงามๆ เลยนี่ โอ้ โอ้ โอ้ย ยุง โอ้ย นี่ค่ะ นี่ แฝด ได้การอยู่ อันนี้ได้บ่นี่ อันนี้บ่ได้ค่ะ พี่น้อง ดอกหนึ่ง อวบๆ เลยจ้ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อวบๆ อวบๆ ดอกหนึ่งได้บ่พี่น้องว่า โอ้ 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 สาวกาฬสินธุ์เบิ่งก็เด้อ โอ้ โอ้ย นี่ได้บ่ เดี๋ยวปาดเบิ่งขาก็ฮู้ดอก ว้าย ได้อยู่จ้ะ นี่ เอาค่ะ เอา นี่ เห็นบ่นี่ หนึ่ง นี่ สอง สาม นี่จ้ะ สามดอกเนาะค่ะ นี่นะคะ ไปตัดขาทีเดียวค่ะ ข้างบน ยุงหลายบ่ไหว เอาได้บ่นี่ โอ้ โอ้ย เอาได้อยู่นี่ นี่ พี่น้อง อันนี้แม่นเห็ดบักนาวบ่ สาวกาฬสินธุ์ได้ยินเขาเจ้าว่า เห็ดบักนาวมันแม่นบ่ น่าจะแม่นอยู่เนาะค่ะ นี่ นั่น นี่แม่ค่ะ พี่ดอกหนึ่ง พี่สามดอก ว่าเฮาบ่เอาเนาะค่ะ เฮาบ่เคยกิน ดอกเดียว โอ้ย มีฮอดเจ้าของ นี่ค่ะ อยากได้รุ่นนี้เนาะค่ะพี่น้องนี่ จัก 100 ดอกพอเลยนี่ รุ่นนี้ นี่ นี่ อยากได้รุ่นนี้ล่ะค่ะนี่ นี่จ้ะ อุ้ย สองดอก งามๆ เลยจ้ะ นี่ นี่ค่ะ นี่ เห็นบ่ งามๆ เลย เห็นบ่ สองดอก แฝดจ้ะ แฝด นี่ โอ้ย เบิ่งดอกนี่ก็เด้อ บ่ได้อยู่นี่ โอ้ย พี่น้อง เห็ดเผิ่งหวาน โอ้ย เห็ดเผิ่งหวานออกแล้ว ตาย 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 เห็ดเผิ่งหวานออกแล้วจ้า เอ้ย โอ้ย ขาจนเน่าพี่น้อง เห็ดเผิ่งหวานเนาะค่ะ นี่ พี่น้อง เหลียวไปเห็นเห็ดเผิ่งหวานอีกดอกหนึ่งจ้ะ ว้าย เห็ดเผิ่งหวานออกแล้ว นี่ค่ะ เห็นบ่ นี่ นั่น นั่น แม่นอีหลี โอ้ย ได้สองดอกแล้วมื้อนี้เห็ดเผิ่งหวานพี่น้อง นี่จ้ะ เฮ้ย งามๆ มาแล้วพี่น้อง ดอกงามๆ มาแล้วนะ เห็นปะ นี่ นี่ดอกหนึ่งจ้า พุ้นนะ งามๆ เลย โอ้ย มีดอยู่ไสเนาะบาดนี้ หามีดบ่พ้อ อันนี้เด้ ตัดขาออกจักหน่อยก่อน นี่ดอกหนึ่งจ้ะ นี่ โอ้ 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 ลื่น โอ้ย ได้บ่ดอก ได้บ่ดอก อุ้ย ได้อยู่จ้ะ พี่ เห็นบ่พี่ โอ้ย พุ้นนะ ป๊าด งามแท้ นี่จ้ะ พุ้นนะ นี่จ้ะ เห็ดอันนี้อัน บ่ต้องย้านสูญพันธุ์เด้อค่ะ เห็ดนี่ บ่มีสูญค่ะ แฮ่งแต่เกิดหลาย นี่เนาะค่ะ นี่ ผู้ใดจะจ่มเด้อว่าอันบ่ปิดฮู บ่เป็นหยังค่ะ เพราะว่าเพิ่นอยู่ในป่าเนาะค่ะ ฝนตกมาเพิ่นกะ ป่าก็ปิดเองจ้ะ เพิ่นชอบอยู่แบบจื้นๆ แฉะๆ เห็ดอันนี้ พี่น้องเพิ่นสิเมื่อยแฮงพ้อหลาย นี่จ้ะ พุ้นน่ะ หมู่บักใหญ่หนึ่ง หมู่นี่จักดอกนี่เบิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ กับดอกน้อยๆ ห้า หก เจ็ด แปด 10 ดอกแล้วค่ะ นี่ ดอกที่ 10 โอ้ย เน่าจ้อย นี่ โอ้ ดอกนี่ก็เหี่ยว นี่ค่ะ นี่ นี่ โอ้ย ดอก อุ้ย หัวขาดจ้อย โอ้ย หัวขาด หัวขาด โอ้ นี่จ้ะ โอ้ย หลายดอกมากกว่า 10 ไปตัวนี้ 11 ดอก พี่ กลุ่มนี้ 12 ดอกจ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้บ่เอาดอกเว้ย ว้าย นี่ ได้อยู่ อันนี้บ่เอาค่ะ เอาดอกนี่ นี่ เดี๋ยวจั่งเอาคุมาใส่ นี่จ้ะ โอ้ย ดอกนี่ เบิ่งดอกนี่ก็ดู เป็นตาได้อยู่ดอกนี่ ป๊าด พุ้นน่ะ ขาแม่ โอ้ ได้จ้า พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พี่น้อง อึด โอ้ย ดอกหักซะอันนี้ พุ้นน่ะจ้ะ พุ้นน่ะ อึด พุ้นน่ะค่ะ สะออนบ่ ปาด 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 นี่จ้ะ โอ้ย พุ้นน่ะ พี่ซุมหนึ่ง โอ้ย แฮงแต่หลาย เข้าไปทางในแฮงแต่หลาย นี่จ้ะ โอ้ย นี่ อันนี้ปวกมากินแล้ว ปวกมากินอีหยังนี่ โอ้ย ดอกหักจ้อยพี่น้อง โอ้ย นี่ ดอกแตกออกจ้อย บ่เป็นหยัง นี่จ้ะ เฮ้ยนะ นี่ ป๊าด มีแต่อวบๆ พี่น้อง นี่จ้ะ อันนี้เอาได้บ่ โอ้ย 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 เอาได้คือกันค่ะ พี่น้องพี่ ซุมหนึ่ง โอ้ย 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 แฮงสิเมือ แฮงแต่หลายเนาะค่ะ นี่ นี่ นี่จ้ะ นี่ หนึ่ง นี่ค่ะ โอ้ย โทษ สอง สาม โอ้ย เป็นจี นี่ นี่ โอ้ย พี่น้อง มีตัดขี้ดินออกก่อน เดี๋ยวเราไปนั่งตัดขาอยู่เฮียนจ้ะ เพราะว่าค่ำแล้ว แล้วกันยุงหลายแฮง พุ้นนะ สาวกาฬสินธุ์นั่น เดี๋ยวตั้งกล้องกัน น้องอีกดอกหนึ่งตุ่มๆ นี่ โอ้ย สาวกาฬสินธุ์กับเมื่อยนำเห็ด <laughs> เนาะค่ะ ไป เฮ็ดใดมันสิพอได้ มันออกมาให้เอาอยู่พี่ พี่ โอ้ย ดอกหักจ้อย เอ้ย นี่จ้ะ นี่ อุ้ย เจ้าของเพิ่น ไปอีหละ ออก ดอกเห็ดกูเลยขาดจ้อย พี่น้องเอ้ย นี่ นั่นเห็นบ่ พี่น้อง สาวกาฬสินธุ์ได้เห็ดหลายค่ะ คุณตานายจ้ะ นี่ โอเคจ้ะ สาวกาฬสินธุ์สิเมือบ้านแล้ว สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้ะ